เฉลยและน้องเป็นอะไรหลังจากถูกจับผิดสีหน้านั่นเอง รู้แล้วน้องพิมพิมนั้นหน้าสีหน้าท่าทางแบบนี้จึงแล้วเป็นอะไร หลังจากชาวเน็ตก็ถมกันสนั่นนั่นเอง ยิ่งโตก็ยิ่งสวยกว่าเก่งและมากความสามารถเลยค่ะ รอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่สำหรับน้องพี่พิมและลูกสาวของต่ายชุติมาอย่างทีมพิรดา และเราจะเห็นโมเมนต์ของน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ แม้จะเป็นความรักที่ของน้องพิมนั้นไม่นานไม่นานนี้ก็มีโมเมนต์ทั้งสามคนได้เจอกัน หลายคนก็ไปหลุดโฟกัสที่สังเกตสีหน้าของน้องพิมพิมนั้น ล่าสุดแม่ต่ายก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์ที่น้องนั้นอ้อนคุณแม่ระบุว่าแคปชั่นว่าบอกว่าพี่พิมพ์ไปทำงานการแสดงมามาเลยก็เลยเหนื่อยค่ะ ท่ามกลางแฟนๆคลับนั้นก็แห่คอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูเด็กน้อยที่อ้อนคุณแม่นั่นเอง